เอาเงือกน้อยมาอีกแล้วเหรอจ๊ะ
จ้า
มารัดรัดหมวกดีๆค่ะนี่รัดสายรัดดีๆค่ะ
แต่ แต่ฉันคิดว่า น้ำมันเย็นนะ
เออเย็นมากจ้ะเงือก ปิดพุงแล้วโอ้ย
ฉันคิดว่ามันน้ำ
เงือกน้อยอ่ะเป็นพุงใหญ่อ่ะ ฮะ
เรื่องน้อยต้อง warm up ก่อนต้องปรับอุณหภูมิน้ำก่อน เรื่องน้อยถึงจะว่ายได้
โอ้ยอย่าสาดน้ำอย่าสาดน้ำมันหนาวอย่าสาดน้ำเงือกน้อยอย่าสาดน้ำ
เรื่องน้อยผัดแค่สองทีนะ แบบนี้
อ๋อ
แต่ทำไมเธอ สาต้อง แบบนี้ล่ะ ทำไมเขาไม่เข้าใจ
ไปลง
นะ
เงือกน้อยใส่หมวกไว้เดี๋ยวตัวดำ
หมวกมันสำคัญยังไงเรื่องน้อยคิดว่าแบบมันจะสวยกว่านะ
เงือกน้อยแล้วแท่งโฟมหายไปไหนคะ
อ่ะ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  อยู่ตรงนู้นไม่รู้สิ
ตรงไหน
จับให้ขอเดินเชลซีก่อนแค่นี้ อาล่าอันนี้ไปแล้วจะหนูจะกึดกึดกึดไป
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวฉากเอาล้างมือล้างมือล้างมือ
เราจะช้าหน่อยตรงนี้
เจ็บไหมอ่ะท้องมันรูดเจ็บไหม
ไม่เจ็บ เฮ้ยอย่าตก
เงือกน้อย
อย่าตกสิ เธอต้อง warm up ก่อนนะ
มาวอร์มเลยจ้ะ
ต้อง warm ก่อน
วอร์มสิจ๊ะ
ฮะ ขอจับตัวเองก่อน warm นะ
ใส่หมวกเร็วใส่หมวกเร็วตัวดำหมดแล้วเร็ว
ขอจับตัวเองก่อน warm
ใส่หมวกก่อนวอร์มจ้ะเร็ว เงือกน้อยมาหลบแดดตรงนี้เดี๋ยวนี้ค่ะมันต้องเจ๊ขึ้นแล้วค่ะมาเร็วแดดร้อนมากนี้เร็ว ทำไมหน่อยจ้ะ นี่ตรงนี้ลึกนะเนี่ยกลับไปกลับไปนี่ กลับนี่ นี่กลับนี่ มาเลยแล้ว อ่างนี้เย็นได้แล้ว โอ้ยเก่งมาก เดี๋ยวน้ำตรงนี้ลึกสองเมตรครึ่งเลยนะ ไปเย็นไม่ถึงเลยลูก
เฮ้ยแม่ไม่ไหวทำไม
ไปว่าไม่ไหวเลยลูกสองเมตรครึ่งนะ
แต่หนูไหวไหว
อืมเก่ง
แต่พอไหวไหวแล้วก็จะหอบแห้งๆ
เกมอันตรายแล้ว เอาไปอยู่นู้นอยู่นู้นมาเป็นมูไหม แดดร้อนอยู่นี่ไหมหลบแดดก่อนลูกเดี๋ยวหน้าจะ
งั้นหนูอาสาไปส่งตรงนี้
เอาโฟม โฟมลอยไปแล้วไปเก็บโฟมหน่อยเลยเด็กจิ๋ว <laughs> เก่งมาก ว่ายไปกบสิลูกดำน้ำลงไปอ่ะว่ายไปกบ